슈퍼마켓,
ซูเปอร์มาร์เก็ต
바구니,
ตะกร้า
쇼핑카트,
รถเข็น
유제품,
ผลิตภัณฑ์จากนม
과일,
ผลไม้
채소,
ผัก
해산물,
อาหารทะเล
육류,
เนื้อสัตว์
냉동식품,
อาหารแช่แข็ง
빵,
ขนมปัง
주류,
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
간식,
อาหารว่าง
음료,
เครื่องดื่ม
조미료.
เครื่องปรุง